เปิดภาพครอบครัวแพทริเซียที่อังกฤษอึ้งสวยหล่อทั้งบ้าน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดและสามีหมื่นล้าน โน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์พร้อมด้วยลูกสาวน้องเอลิเซีย เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ตอนนี้สาวแพทริเซียและไฮโซโน้ตก็ได้พาน้องเอลิเซียบินลัดฟ้ามุ่งสู่ประเทศอังกฤษ เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวของสาวแพทริเซียนั่นเองค่ะ โดยทางด้านคุณแม่ของสาวแพทริเซียได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า Family Day บอกเลยเลยค่ะว่าหน้าตาดีทั้งตระกูลและอบอุ่นมากๆ จนแฟนคลับต่างแห่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ชมสนั่นกันเลยทีเดียว ก็บอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ